มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีง่ายๆ เลือกหน่อกล้วย บ่ให้มันขึ้นโคน กกนี่ฮะมันมีอยู่ประมาณ 12 หน่อที่ผมนับไว้นะครับ ถ้าสิเลือกอะให้เลือกหน่อที่เกิดไกลที่สุดจากแม่มัน มันจะมีตัวนี้กับตัวนี้ เพราะว่าพวกที่อยู่ไกลที่สุดคือโคนมันสิอยู่ลึกที่สุดกว่าซุมที่มันโผล่มาชิดแม่เนี่ย คือซุมที่มันใกล้แม่มัน เฮาก็เอาไว้ขยายพันธุ์หรือไว้ไปเฮ็ดหน่อขาย 10 หน่อเฮาก็ขาย ถ้าหน่อละ 20 30 มันก็เป็น 200-300 แล้วครับ ยังบ่รวมหมากมัน ผลประโยชน์กกหนึ่งมหาศาลเลย ใช้เวลาแค่บ่ถึงปีนะครับ มันเป็นการต่อยอดอาชีพที่บ่ต้องไปดิ้นรนไปหาที่ใดไกลเลย อยู่บ้านเฮาก็พออยู่ได้แล้ว